พาชีวิตไปอีก step กับ GPX DC3
Yamaha NMAX 155 Turbo เปิดตัวมานานแล้ว แต่เมื่อไหร่จะมาไทย Yamaha NMAX 155 Turbo รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสกูตเตอร์จากค่ายส้อมเสียง Yamaha ที่ได้ทำการเผยโฉมไปในประเทศอินโดนีเซียตั้งแต่เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้มันกลับยังไม่ถูกนำมาเปิดตัวในประเทศไทย ในขณะที่คู่แข่งโดยตรงอย่าง Honda PCX 160 รุ่นใหม่ก็ไล่ตามมาไม่ไกล วันนี้เราเลยขอชวนทุกคนมาคุยกันว่าทำไมสกูตเตอร์ Max น้องเล็กยังไม่เปิดตัวในบ้านเราสักที โดยรถรุ่นใหม่นั้นได้รับการปรับโฉมขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับรถรุ่นเดิม เพราะนอกจากจะเป็นการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว ในส่วนของเครื่องยนต์แบบ 1 สูบ 4 วาล์ว 155 ซีซี ที่ให้พละกำลังสูงสุด 15.3 แรงม้า และแรงบิด 14.2 นิวตันเมตร ก็ยังได้รับการอัปเกรดใหม่ด้วยการเพิ่มระบบ YECVT หรือระบบชามหน้าไฟฟ้า ทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกโหมดการเปลี่ยนอัตราทดเกียร์ได้ อยากจะขี่แบบประหยัดน้ำมันด้วยรอบต่ำ หรือจะขี่ด้วยรอบสูงเพื่อเน้นอัตราเร่งก็สามารถเลือกได้ ในส่วนของกำหนดการเปิดตัวของรถโฉมล่าสุด เดิมทีนั้นเราคาดว่ามันควรจะเกิดขึ้นที่งาน Thailand International Motor Expo 2024 ส่วนหนึ่งเป็นเพราะนี่คืองานใหญ่อีกงานหนึ่งของปี และถือว่าทิ้งช่วงไม่กระชั้นชิดกับการเปิดตัวในอินโดนีเซียมากเกินไป ทำให้ทางค่ายมีเวลาเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ แต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องนั้นจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด เนื่องจากไม่มีการเปิดตัวรถเกิดขึ้นจริง ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะปัญหาเรื่องสต็อกของรถรุ่นเดิมที่ยังค้างอยู่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะขั้นตอนการตรวจสอบมาตรฐานไอเสียที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เนื่องจากมาตรฐานไอเสียใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม รถที่นำเข้าจากต่างประเทศอย่าง NMAX จึงอาจจะได้รับผลกระทบด้านระยะเวลาตรงนี้มากกว่ารถที่มีฐานผลิตในประเทศ หรือไม่ทางค่ายก็แค่วางแผนการเปิดตัว Yamaha NMAX 155 Turbo ไว้เป็นช่วงเวลาอื่นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะถ้าเราย้อนไปดูการเปิดตัวรถโฉมปัจจุบัน และรุ่นปรับโฉมครั้งล่าสุดที่ทำการติดตั้งระบบ Y-Connect ก็จะพบว่ามันมักจะเกิดขึ้นในช่วงงาน Bangkok International Motor Show ในช่วงต้นปี หรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับช่วงเวลาดังกล่าว ไม่นับการเปิดตัวรถสีใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาอื่นนอกจากนี้ทำให้รถโฉมใหม่ล่าสุดมีแนวโน้มที่จะถูกเปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกันด้วย แต่ค่ายส้อมเสียงก็อาจจะต้องระวังไว้ให้ดี เนื่องจากคู่แข่งรายสำคัญอย่าง Honda PCX 160 อาจจะทำการเผยโฉมรถรุ่นใหม่ตัดหน้าไปก่อนตั้งแต่เดือนมกราคม หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX